หนูไม่ค่อยอยากให้คนดูขึ้นเท่าไหร่
Ella conmigo andaba martillando.
Let's go, JD.
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando.
ต้องเต้นอันไหนก่อนนะ ต้องเต้นอันไหนก่อน ต้องตอนไหนลงตอน5 ทุ่มคะขอดูได้ไหมอัดใจยังนะ
Let's go, JD.
เปิดมาใจให้น้องคุย ทำไมพี่น่ารักจังเลย พี่โอ๊ตโอ๊ตเองครับเอาใจแก้มเลย พี่ขอต่อให้ถึงแสนถามว่าได้อะไรไหมไม่ อีก 8,000 เอง ขำเก่งอ่ะทำไมดูท่องหนูที่มาดูมันขำเก่งจังวะ ชุดนี้ได้นอนไหมครับก็ได้นอนนะก็ได้นอนทุกชุดนะ บางชุดก็นอนแล้วตื่นมาไลฟ์ <laughs> หนูว่าหนูจะไปหาซื้อชุดนอนมาไลฟ์เพราะหนูชอบไลฟ์ตอนดึกๆ ซื้อมาให้ครบสีเลย
Let's go, JD.
แอปฟ้าคือแอปอะไรแอปเดียว
Let's go, JD.
นั่นนะ
Ven a mí, papi, papi, papi chulo, chulo.
Are you ready?
Tú quieres el, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el.
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando.
ใช่ส่งของขวัญบ่อยๆเลย ส่งได้เยอะๆเลย ส่งอะไรก็ได้
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando.
Let's go, me JD.
ถ้าส่งของขวัญไปแล้วได้อะไรบ้าง ก็จะมีเพลงขึ้นครับ ทุกของขวัญที่อยู่ข้างๆจอที่แก้มขึ้นไว้อะ แล้วก็ถ้าส่งรถไฟสองขบวนใช่ไหมแก้มจะเต้นตัว M แต่ถ้ารถไฟขบวนเดียวก็เต้นเหมือนกัน ผมมาตามหาเพื่อนท่านมังกร มังกรงูดินมาตาม <laughs> งูดินทะเลด้วยนะ มาตามหามังกรที่อยู่บนฟ้าน่ะ อยากเห็นแมงมุมไม่ได้ ไปทำอะไรใช่แก้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแก้มไปทำอะไรขาถึงช้ำ แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วยแบบว่า ม่วงขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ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 เลย นางฟ้าเปิดใยหน่อยเฮ้ยนางฟ้ามีใยด้วยเหรอ มีใครมาตามหาหนูไหมนี่
Ella conmigo andaba martillando.
แก้มรับผิดชอบนะ
Ella conmigo andaba martillando.
เก้าอี้ไก่ ขายครับเอาเลยเอามาเลยไหม พี่ไม่ต้อง add ไลน์แล้วโทรกันมาได้ไหม ไม่มีมารยาทเลยนะ
Ven a mí, papi, papi, papi chulo, chulo. Tú quieres el, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar.
El te gusta el.
เพลงอะไร
Ella conmigo andaba maldillando. Ella conmigo andaba maldillando.
บ้านหนูอยู่ฝั่งทางนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น หนูไม่ชอบกินคะน้าหนูชอบยากินิคุ
ส่งไปเรื่อยๆสมาธิ
A mí, papi, papi, papi chulo, chulo. Mujeres, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el.
อันนี้ไอส่งอันนี้ให้หนู ได้ดูแมงมุมแน่นอน หนูหาก่อน ว่ามันชื่ออะไร
Let's go me JD.
ลู่แข่งรถยามเย็น อะไรคือลู่แข่งรถ นิดเดียวเอง
Ella conmigo andaba maldillando. Ella conmigo andaba maldillando.
ส่งอันนี้ก็ได้พี่ดาวอะ ดาวตกเหรอ มันชื่อดาวตกปะ นิดเดียวแค่นี้ ไม่สะเทือนหรอก
บ้านหนูอยู่ฝั่งทางนี้ บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น หนูไม่ชอบกินคะน้า หนูชอบยากินิคุหนูไม่ได้คิดถึงพี่
ใครรวยส่งไปก่อนดิเดี๋ยวว่ากัน
จะคิดถึงหนูใช่ไหม
น่ารักครับ แอดออมหมอนี่มุ่งนะ
แค่ดาวตกนิดเดียวเอง
น่ารักแท้
ขอสักข้างจะแยกย้าย เมื่อวันแก้ผ้าอยู่ตรงหน้า
นอยองอ
เออหนูว่าอะไรทิชชู่หนูหายไปไหนวะ
ช่วยกันสมาชิกคนไทยด้วยกัน ใจละลาย
ต้อง ไม่ได้ค่ะ
200,000 ใจได้ไหมครับ
ดาวตกดาวตกแล้ว ดาวตกต้องดาวตกละ
หนูไม่ได้คิดถึงพี่แต่หนูคิดถึงคนนั้น
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เงินในกระเป๋าไม่มีรับสแกนไหมครับ555
ได้ไงอ่ะ
ตัวใครออกส่งก่อนด
ได้ไงอ่ะพี่พี่
บะ
ได้ไงอ่ะพี่พี่ มาทำเป็นไม่มีหน้า
รับคนละครึ่งไหมครับ
ไม่รับค่ะ ทำไมพี่พี่ทำอย่างนี้ล่ะ
รับคนละครึ่งปะครับ
จริงคนจัดฟันแลบลิ้นยาวไม่ได้จริง
โชว์ไหล่หน่อย 5,555,555
เนี่ยอีกแล้ว ไม่เลย
1 ล้านใจได้ไรไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาหนึ่งล้านใจ
ใช้บัตรประชารัฐได้ไหมครับ โอ๊ยหายใจไม่ออก มีคนละครึ่งไหมครับนิด
บิมบูมบัม
ต้องคนละครึ่งมาแรงช่วงนี้
บัมบุมบัม
โอ้โหหาย แอดเฮียเหลากระด้าลมไอ้นี่มุ่งจัดนะ ขอบคุณครับผู้ใจบุญ ฝันดีครับ ส่งไรได้ดูหมดครับ รถไฟสักคันดิ 55พี่มองอ้อนกล้องหน่อยครับ
ไม่มีค่ะ
รอรถไฟอีกรอบเสีย ไฮ ท่านมังกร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 749 คนห้องนี้ แอดเฮียเหลากระด้าลมเปบ้างสิครับอย่าเป็นอาหวังในแชท55 ท่านมังกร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 ผมหาย
ยังหาไม่เจออีกเหรอ
A mí, papi, papi, papi chulo,
แอดโฟกัสได้ใจเจ้าของช่องครับ
Mujer, te gusta el,
@yochi_zg หวังทั้งนั้นไอ้หนู
sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el.
@โฟกัส55
ขอบคุณค่ะ เอ้ย
มาตามเฮียเหลากลับครับ
จริงอย่างดีอะตัวเอ็มอะ แต่อย่าบ่อย แต่อย่าบ่อยไม่พูดเลยอะ
แอดพานุวัฒน์กลับแล้วป๋า ยังเล่นเฟซอัญมณีอยู่ไหม
โอ้ยทุกคนอย่าพิมพ์ชื่อแอปตรงๆได้ไหม
เยี่ยน พี่มีเรียนป่าว
พิมพ์ให้มันแบบอ้อมๆได้ไหม แก้มปิดชื่อเลยดี
สวยจัง
FB ชื่อแก้มหอม ชื่อแค่นั้นเลยอันอื่นไม่มีอันอื่นปลอมหรือว่าอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
Ella conmigo andaba maldición. Ella conmigo andaba maldición.
Let's go me JD.
ลงตอนไหนครับลงตอน5 ทุ่มครับ พรุ่งนี้แกไม่อยากไปเรียนสาย แต่ก็อยากติดนะแต่ว่า สงสารเล็บอะ มีตัง อ้อนกล้องหน่อยเฮ้ยหนูจะอ้อนกล้องยังไง เริ่มง่วงหนูเริ่มง่วงจริง
และช่วงนี้เราขอสวัสดีและขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศความมันความบันเทิงเต็มรูปแบบตรงนี้ครับ
Ella conmigo andaba maltillando. Ella conmigo andaba maltillando.
ไม่ดูเลยแก้มนวลไม่เป็น ตุ๊กตาข้างหลังตัวอะไรครับ เป็ดครับ เป็ดซื้อมาจากสำเพ็ง เป็ดซื้อมาจากสำเพ็ง ทำไมถึงส่งอุ้มใจให้หนูทำไมถึงไม่ส่ง หมิง มันไม่มีเพลงขึ้นอ่ะ
A mí, papi, papi, papi chulo, chulo.
แก้มกด ให้
Tú quieres, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el.
จะถึง5 ทุ่มไหม น่าจะง่วงนอนแล้วเอ้ยถึงต้องถึงยังไงก็ต้องถึงหนูจะบังคับต่อให้แบบมีคนดูเหลือสองคนใช่ไหมหนูก็จะอยู่แบบ
Ella conmigo andaba maltillando.
หนูจะ ไม่ หนูจะไม่นอนหนูจะไม่นอนจนกว่าจะได้ลงไลฟ์
Ella conmigo andaba maltillando.
Let's go, me, JD. Let's go, me, JD.
Ella conmigo andaba maltillando. Ella conmigo andaba maltillando.
ทุกคนอย่าส่งกันถี่ได้ไหม
Ella conmigo andaba maltillando. Ella conmigo andaba maltillando. Ella conmigo andaba maltillando.
หลับแล้ว
Ella conmigo andaba maltillando.
หนูจะหลับ เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับมันไม่ใช่เวลา อ่า นอนนอนนอน
Bim bam taka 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 bim bom bam bom bam tale bam bim bim bum bam tung tang taka taka bim bum bam bum bum bim bom bom bam.
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมีสาวมาส่งชิบะให้วะ แอบชอบ <laughs> ผู้หญิงก็ไม่เว้น ใครจะหลับก็หลับไปผมตื่นแล้ว ไม่ได้ เดี๋ยว5 ทุ่มหนูก็ลงไลน์แล้วทุกคนต้องนอนต่อ น่ารักขอบคุณค่ะ ก็ไม่ได้แบบอยากจะแบบอะไรมากมายนะแต่ ส่องดีกว่า <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะแบบอะไรมากมายนะแต่ว่าฟังอะโอ้โหนมอย่างวิก <laughs> เฮ้ยพูดอะไรออกไป ทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะ นมไปเลยเอ้ยห้ามพูดไม่ได้ มันไม่น่ารักเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนเตือนนะ ผมเป็นช่างสักปากด้วยอ่ะ แกอยากสักปาก อยากสักปากเลย อยู่ดีก็อยากสักปาก
Go me, JD.
สักปากอยู่แถวไหน ต้องเรียกพี่เอิญปะ เพราะแกมาอยู่21ดูแบบดูโตกว่าแล้วก็มีอาชีพที่แบบภูมิฐานมากกว่า <laughs> ก็ควรจะเรียกพี่ปะ อยู่แถวไหนหรอ อยู่เหนืออยู่ใต้ไม่เอานะ ส่งขวัญครับส่งเลยส่งเลย5 ทุ่มแก้มก็ลงไลน์แล้ว5 ทุ่มแก้มก็ไปแล้ว ภูเก็ตโอ้ อ๋อตอนย้ายมาทำงานอยู่กรุงเทพแล้วอ๋อ ไม่อยากมาส่งรถไฟตอนนี้ พี่อันรู้ไหมว่า ยูทในห้องหนู รอรถไฟ แต่ต้องไปสองขบวนนะเขารอรถไฟเขาจะให้หนูเต้นตัวเอ็มแต่พี่เอิญไม่ต้องส่งมาสองขบวนพี่เอิญส่งแค่ขบวนเดียวพอแล้วมันเปลืองตังค์ เก็บไว้เป็นส่วนลดใช่เก็บไว้เป็นส่วนลดในการใช้สักปาก แต่เพิ่งไปฉีดฟิลเลอร์มายังสั่งไม่ได้ ยังเพิ่งไปแบบเติมเติมมาแบบ เออให้มันเป็นทรงเป็นทรงลายนิดนึง เฮ้ยมันติดตามไม่ได้ว่ะมัน แต่เราใช้แอคนี้ติดตามได้นะ ถึงแอคหลักเราจะอยู่ในจอนู้นก็เถอะ อีกขบวนมาหน่อยไม่พอแล้ว เดี๋ยวหนูเต้นไปนะเฮ้ยอันนี้ดีค่ะอันนี้ก็ดี
A mí, papi, papi, papi chulo, chulo.
Are you ready?
Tú quieres, te gusta el, te traigo el, y Lorna a ti te canta el, qué rico el, sabroso, y a ti te va a encantar el, te gusta el.
อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี
Bim bam taka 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 bim bam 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 dale bam bim bim bum bam tung tang taka taka bim bum bam bum bum bim bam bum bam bim bam taka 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 bim bam bam bum bam dale bam bim bim bum bam tung tang taka taka bim bum bam bum bum bim bam bum bam bim bam taka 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 bim bum bam bum bam dale bam bim bim bum bam tung tang taka taka bim bum bam bum bum bim bam bum bam
เชชูมันหลุดอีกแล้ว ปิดดิ เชชูหลุด น่ารักมาก นี่ออกแนวหาลูกค้าแล้ว
Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando.
ปิด ไม่ได้เดี๋ยว AI เขาแบบ